สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้ช่องยูมารุมฮักนะยูด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณน้องอภัยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ บางทีตอบช้าหน่อยก็อย่าน้อยใจนะคะ ก็รักและคิดถึงนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่เป็น FC และเป็นเพื่อนในยูทูบเบอร์และก็สายลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามให้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดข่าวสารทั่วๆไปนี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็ปีใหม่ไทยของเราวันสงกรานต์ก็หลายที่ก็เป็นคืนสุดท้ายไปแล้วเนาะนะคะ แต่ก็มีบางพื้นที่ที่ยังจัดต่อแล้วก็เป็นวันไหลนะคะ ก็รอดูไปนะคะ ที่ที่ไหนที่เขาจะเป็นวันไหลวันสุดท้ายเนาะ แต่คนก็เยอะเยอะนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวเขาไปท่องเที่ยวเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วยเนาะนะคะ ดีใจกับทุกคนที่ได้เล่นน้ำสงกรานต์และก็มีความสุขกันเนาะนะคะ ก็เห็นโอ้ยช่องยูมารุมฮักนะยูเนี่ยได้ไปดูข่าวสารตามคนต่างชาตินะคะ เขาเอามาลงตามช่อง YouTube ของเขานะคะ มีคนเข้ามาชื่นชม มีคนเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเขาโอ้โหมีแต่สิ่งดีๆที่เข้าหาเมืองไทยเลยนะคะ เราเห็นแล้วเราก็ภูมิใจว่านี่แหละค่ะ วัฒนธรรมของเราประเพณีของเรา ปีใหม่สงกรานต์ของเราเนี่ย คือมันดังไปทั่วโลกนะคะ จนเขาจะนำเสนอให้เป็นอะไรนะ มรดกโลกใช่ไหมคะ ทางวัฒนธรรมหรืออะไรจำไม่ได้แล้วค่ะนะคะในข่าวเนาะแต่เราก็มีความภูมิใจนะคะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ คือเรารักประเทศไทยของเรารักบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ประเทศไทยเป็นประเทศที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากนะคะ คือมีความรักความห่วงใยหรือว่ามีรอยยิ้มนะคะ คือ มีน้ำใจให้กับทุกคนนะคะ ว่างั้นนะคะ มีน้ำใจให้กับทุกๆคน มีส่วนน้อยค่ะ ที่เห็นแก่ตัวเองหรือว่าไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนส่วนนั้นเราก็จะไม่ไปพูดถึง เราจะพูดถึงแต่คนที่มีความรักความห่วงใยความสามัคคีชื่นชอบ แล้วก็รักหวงแหนประเทศของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ คือรักสามสถาบันหลักของชาติบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาช่วยกันพัฒนาให้ประเทศชาติของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี้แหละค่ะ แต่สิ่งที่เราห่วงตอนนี้ก็คือ ถึงเราจะฉีดวัคซีนไปแล้ว3เข็ม4เข็มกันเนาะแต่ว่าโควิดมันก็คือมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีประกาศข่าวมาบอกแล้วเนาะว่ามีการติดโควิดกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แต่เชื่อว่าคงจะไม่รุนแรงมากเกินไป เพราะว่าประเทศไทยเรามียาวัคซีนให้ทุกคนได้ฉีดนะคะ ก็เชื่อว่าประเทศไทยเราจะยังคงควบคุมได้นะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นไข้หวัด ไข้หวัดทั่วไปแล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะมีภูมิต้านทานมากน้อยแค่ไหนนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หายไวๆค่ะทุกคนเนาะ ก็คือคิดเสียว่าเป็นไข้หวัดไปเราอย่าไปคิดตกใจตกตระหนกจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเรามีตัวยาแล้วค่ะ อีกหน่อย เราก็หายแล้วค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ฟื้นฟูร่างกายให้หายเร็วๆก็แล้วกันนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันแหละค่ะ ถ้าเราเป็นหวัดแต่ที่นี่ก็จะเลิกตรวจแล้ว ถ้าไปตรวจก็คงจะเป็นโควิดอย่างที่เมืองไทยเราตรวจนั่นแหละค่ะ แต่ว่า พอเขาประกาศว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะ โรคประจำท้องถิ่นแล้ว ที่นี่เขาก็จะไม่ไปตรวจกันแล้วล่ะ เป็นหวัดเป็นไอเป็นอะไรมา แต่ถ้าไปตรวจเขาก็เรียกโควิดเหมือนกันแหละค่ะ แต่ก็เลิกไปตรวจแล้วนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพ ถึงไปตรวจยังไงเขาก็ให้แค่กินยาพารานะคะ ก็ไม่รู้จะไปตรวจทำไม รู้ว่าเป็นไข้เป็นหวัด ก็เอายาพาราไปหาหมอแล้วก็เอายาพารามากินนี่แหละค่ะเนาะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ที่เมืองไทยเรานะมีสมุนไพรมากมายนะคะ มีสมุนไพรมากมายที่ช่วยให้เราบำรุงร่างกายหรือว่ารักษาเกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะคะ เราก็หาตัวยาโน้นหาตัวยานี้มาบำรุงร่างกายของเราเนาะนะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะ แต่ที่นี่คนไทยของเราที่มาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลบางทีเราไม่รู้จักสมุนไพรอะไรเลยนะคะ ที่จะไปช่วยให้เรา คือมีกำลังใจที่พอจะสู้กับโควิดอะไรพวกนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ตัวยาที่นี่เขาเลยนะคะ ดีที่สุดแล้วที่คนไทยนะอยู่ในเมืองไทยได้รู้ว่าสมุนไพรตัวไหนที่มันจะยับยั้งเชื้อพวกนี้ได้นะคะ ทุกคนก็หาสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกระชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือพาราอะไรพวกนี้นะคะ มันป้องกันได้อยู่แล้ว ทุกคนก็สรรหาเพราะว่ามันมีสมุนไพรมากมายที่เมืองไทยเราเนาะนะคะ ก็บำรุงร่างกายตัวเองก็ให้หายไวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าคนเรามันโอ้โหสงกรานต์เนาะนะคะ ก็ต้องเข้าใจกันค่ะ คือเมื่อเรา เล่นแล้วอีกอย่างนึงมันก็เล่นอยู่กับน้ำด้วยนะคะ แล้วไอ้โรคโควิดนี้มันก็ชอบบรรยากาศอย่างนั้นด้วยนะคะ มันชอบเกี่ยวกับที่เป็นอะไรที่มันเย็นๆอะไรพวกนี้นะ ถ้าอากาศร้อน มันก็จะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าร้อนแล้วมันมีน้ำปนกันด้วย มันก็เลยหลายๆคนมารวมกันเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนหายจากโควิดแล้วกันนะคะ ดูแลสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะ ต่อไปเราก็ใส่หน้ากากป้องกันตัวของเราเอง เวลาเราไปไหนมาไหนเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เทศกาลของเราก็หยุดลงแล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเดินทางกลับไปทำงานกัน ก็ขอให้เดินทาง กลับถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะ โดยปลอดภัยทุกๆคนนะคะ ถ้าง่วงก็อย่าขับนะคะ ทุกคนเพราะมันอันตรายเนาะหรือว่าถ้าเมาก็อย่าไปขับนะคะ บางทีเราเมาเรา สติสตังมันไม่ดีนะคะ แข้งขามันก็จะขับเร็วไปเกินกฎหมายกำหนดแล้วมันไปทำให้คนอื่น หรือไปทำอะไร เฉี่ยวชนผู้อื่นเขามันก็เป็นอันตรายแก่ผู้อื่นกับตัวเราด้วยเนาะก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เมาอย่าขับ แล้วก็ง่วงอย่าขับนะคะ จอดพักนะคะ ถึงไหนก็ ถ้าง่วงมากๆ เราก็ต้องจอดพักนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ หาที่พักนะคะ ถ้ารู้ว่าเราจะง่วงหรืออะไรเงี้ย รู้ว่าเราจะไปไม่ทันงาน เราต้องรู้ว่าเราต้องไปก่อนล่วงหน้า ไม่ใช่ว่าไปในวันที่เราจะไปเริ่มงานนะคะ เราต้องเผื่อรถติดเผื่ออะไรมากๆนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการงานที่เราจะต้องไปรับผิดชอบนะคะ ถ้าเราไปกระชั้นชิด บางทีรถติดบ้าง อะไรมาบ้างเนี่ย เราอาจจะไม่ทันงานที่เราทำเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสียเนาะนะคะ เราก็ต้องไปล่วงหน้าก่อน ก่อนที่เราบริษัทของเราจะเปิดเข้าให้ทำงานกันน่ะเนาะนะคะ อันนี้ก็คือความรับผิดชอบของตัวเรา แล้วก็ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมที่เราโดยสารเดินทางไปด้วยกันนี่แหละค่ะนะคะ อุบัติเหตุอย่าให้มันมีดีที่สุด เพราะว่าถ้ามันมีแล้วมันก็เสียทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคนรอบข้างหรือพาหนะที่เราขับขี่นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ ในคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ก็คืออวยพรให้ทุกคนเดินทางถึงที่หมายกลับถึงห้องกลับถึงที่พักของตัวเอง โดยปลอดภัยทุกๆคนนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ เทศกาลอะไรที่เป็นวันหยุดก็เดินทางกลับบ้านก็ปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ ปีใหม่แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน กิจการงานที่ทำอยู่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ